ครับวันนี้คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้มีการ พูดคุยกันในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาล ในกองทุน ของสำนักงานประกันสังคมนะครับพูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมกัน ระหว่างสิทธิการรักษาพยาบาล ของบัตรทองกับของบัตร ประกันสังคม ในที่ประชุมก็มีการพูดกันถึง เรื่องของงบประมาณนะงบต่อหัว ซึ่งของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมีงบ 4,394 บาทต่อคนต่อปี ในขณะที่ของสปสช.เนี่ยใช้เพียง 3,856 บาท ต่อคนต่อปีนะซึ่งแต่ปรากฏว่าความพึงพอใจของประชาชนเนี่ยที่ใช้บริการเนี่ยกลับรู้สึกว่าบัตรทองของสปสช.เนี่ย ได้รับสิทธิ์ได้รับบริการที่ดีกว่าของประกันสังคมที่ใช้เงิน เยอะกว่า อย่างเช่นอะไรบ้างครับ อย่างเช่นเรื่องฟันเนี่ย ของประกันสังคมเนี่ยให้ได้ไม่เกินปีละ900 บาท ทำขูดหินปูนอุดถอน ผ่าฟันคุดหรืออะไรก็ตามแต่ว่าไม่เกินปีละ900 บาทแต่ขณะเดียวกันสิทธิบัตรทองเนี่ยสามารถ ทำครอบคลุมได้กว้างขวางกว่า มากไปจนถึงขนาดได้ทำผ่าตัดรากฟันใส่รากฟันเทียมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเรื่องของฟอกไตซึ่งเดี๋ยวท่านรองประธานจะพูดลงไปในรายละเอียดนะฮะในเรื่องของการผ่าตัดสองกล้องก็ได้รับการบ่นมาว่าการผ่าตัดสมัยใหม่หลายอย่างเนี่ยมีการผ่าตัดสองกล้องแต่พอไปใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ย ก็มีการถามว่าจะผ่าตัดธรรมดาหรือสองกล้อง ถ้าสองกล้องเนี่ย ต้องจ่ายเงินเพิ่ม นะครับหรือว่าในโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมบางแห่งเนี่ยก็มีการต้องให้วางเงิน หรือจ่ายเงินก่อน หรือบางที่นะฮะ ก็บอกว่ายาในส่วนของประกันสังคมเนี่ยหมดแล้วถ้าจะเอายาเนี่ย ก็ต้องจ่ายสตางค์เอง นะครับในที่ประชุมกรรมาธิการเราก็เลยมีการ พูดคุยกันอย่างหลากหลายนะซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางท่านกรรมาธิการ ได้ พูดคุยแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรียนเชิญครับ
โอเคค่ะ เรียนพี่น้องประชาชนผ่านไปยังสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันกฤภัทร จิตโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน แล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขค่ะ วันนี้คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขได้ประชุมพิจารณาวาระศึกษาสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลระหว่างผู้ประกันตนและผู้ใช้สิทธิบัตรทองนะคะ โดยเชิญกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์ สำนักงานหลักประกันสังคมค่ะ ดิฉันเห็นว่าการคุยกันนี้มีเรื่องความแตกต่างระหว่างชุดสิทธิประโยชน์ 2 กองทุนประเด็นสำคัญดังนี้ค่ะ ที่ประชุมเห็นว่าการพัฒนาสิทธิประสิทธิภาพการรักษาพยาบาลในสิทธิบัตรทองจะมีมากกว่าสิทธิประกันสังคม เนื่องมาจากกองทุนสปสช.มีจุดเน้นเรื่องสุขภาพและมีภาคประชาชนเข้าไปร่วมบริหารค่ะ ส่วนกองทุนประกันสังคมมีจุดเน้นด้านสวัสดิการสังคม และคณะกรรมการไม่ได้มีสัดส่วนผู้ประกันตนไปร่วมพัฒนาสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลมากเท่ากับสปสช. 2. ความไม่พอใจของผู้ประกันตนต่อสิทธิประกันสังคมมีอยู่จริง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ใช้สิทธิบัตรทอง ที่เห็นความพยายามพัฒนาคุณภาพการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะประสบการณ์ใกล้ตัวของผู้ป่วยง่ายๆอย่างเช่นสายด่วนค่ะ สายด่วน 1330 ของสปสช.เนี่ยมีคนจัดการรับโทรศัพท์ตลอดแล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ ส่วนสายด่วน 1506 ของสิทธิประกันสังคมเนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องแก้ไขมีข้อบกพร่องอยู่มากนะคะ สิทธิทันตกรรมที่ฉันได้พูดไปก็คือยังแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ โดยที่แค่วงเงิน 900 บาท ที่ว่าจะเปลี่ยนเป็น 1,200 บาทเนี่ยก็แทบจะทำหัตถการอะไรของทันตกรรมไม่พออยู่แล้วต่อครั้งหนึ่งในปีหนึ่งนะคะ ส่วนของสปสช.เนี่ยก็กำหนดอยู่ที่สูงเหมือนกันประมาณ 40,000 กว่าบาท นะคะ นอกจากนี้สปสช.ยังจัดบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนทุกสิทธิ์หมายรวมถึงประกันสังคมและสิทธิข้าราชการด้วยนะสปสช.จะดูแลเรื่อง ที่เรียกว่างบ prevention and promotion หรือว่างบ ป้องกันและส่งเสริมสุขภาพค่ะ แล้วก็ยังมีหน่วยบริการปฐมภูมิ การให้บริการคลอดบุตร รักษาพยาบาลคนพิการ ผู้ป่วยภาวะพึ่งพิงระยะท้าย ได้โดดเด่นกว่านะคะ อย่างไรก็ตามที่ไม่ต่างกันก็คือมีตัวหนึ่งก็คือตัวกายภาพบำบัด เพราะว่าตัวประกันสังคมเนี่ยเขาก็มีการกายภาพเหมือนกัน เนื่องจากอาชีพเนาะ เป็นโรคจากการประกอบอาชีพ แล้วก็มีอุบัติเหตุจากการประกอบอาชีพ อันนี้ก็สมเหตุสมผลค่ะ กมธ.เห็นว่าประกันสังคมเนี่ยควรร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขให้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยสุขภาพปฐมภูมิ รักษาได้ทุกที่เหมือนกับสปสช.นะคะ แล้วก็ประกันสังคมควรพิจารณาเปิดสิทธิการรักษาพยาบาลให้ผู้ประกันตนเลือกย้ายมาใช้สิทธิ์บัตรทองได้ อาจจะลองให้ย้ายมา1ปีก่อนก็ได้ โดยกองทุนประกันสังคมตามจ่าย ซึ่งเขาจะย้ายกลับหรือไม่เนี่ยมันก็จะเป็นข้อบ่งชี้ว่าสิทธิ์เนี่ยประกันสังคมเนี่ยตอบโจทย์ของผู้ประกันตนได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ต่อมาคือกมธ.บางส่วนเนี่ยสนับสนุนให้สปสช.ดูแลสิทธิการรักษาพยาบาลของประกันสังคมไปเลยค่ะ เพราะว่าในเมื่ออยู่กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดต guideline อะไรมากกว่าเนอะกับเทียบกับการไปอยู่กับกระทรวงแรงงานเนอะดิฉันว่าในกรณีของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยให้สปสช.จัดการเลยก็จะดีที่สุดค่ะ ส่วนพวกอย่างอื่นที่ทดแทนพวก เกี่ยวกับอุบัติเหตุจากการทำงานหรือว่าคลอดบุตรบำนาญก็เป็นส่วนเดิมที่ ประกันสังคมจ่ายต่อ หลังการพิจารณานะคะ คณะกรรมาธิการสาธารณสุขมีมติดังนี้ค่ะ ขอให้สปสช.และประกันสังคมส่งบันทึกการประชุม 23 ปีย้อนหลัง เกี่ยวกับการสร้างความกลมกลืนระหว่างสิทธิ์ที่คณะกรรมการประสานงาน 3 กองทุนได้จัดประชุมร่วมกันมาโดยตลอด แต่พวกเราไม่เคยเห็นเอกสารนะคะ เพื่อศึกษาอุปสรรคของการลดความเหลื่อมล้ำและร่วมผลักดันการบริการสุขภาพที่เป็นธรรมต่อไป โดยขอให้ตัวแทนสปส.และประกันสังคมส่งเอกสารให้กมธ.สาธารณสุขภายใน 15 วันนี้ค่ะ ถ้าไม่ส่งต้องแสดงเหตุผลชี้แจงนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ส่ง ค่ะ ต่อมาคือจากการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาค่ารักษาพยาบาลของสวัสดิการรักษาพยาบาลของประเทศไทย ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่มีการตั้งคุณพิชัยชุณหวชิระหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ทราบข่าวมาว่าจะมีการประชุมนัดแรกนะคะ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสิทธิ์เนี่ยภายในวันที่ 12 นี้ค่ะ เราก็มาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนตัวดิฉันเนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายนะคะ แล้วก็ time frame แล้วก็ road map ที่ชัดเจน การทำงานที่ชัดเจน รวมไปถึงการรายงานความก้าวหน้าให้สาธารณชนฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ และควรเชิญภาคประชาสังคมมาร่วมในคณะกรรมการด้วยค่ะ เพราะเท่าที่อ่านรายชื่อ 22 คนเนี่ย ก็มีแต่รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ เลขาธิการประกันสังคม เลขาธิการสปสช.แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนาะ ไม่มีตัวแทนภาคประชาสังคมเหมือนเดิมนะคะ ทางกมธ.ทราบมาว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เราให้ความสำคัญเนาะ เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อมาค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณผู้ให้ข้อมูลจากทางสปสช สปส และก็สำนักงานปลัดสธ.ค่ะ ที่ให้ความร่วมมือขอบคุณพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่ติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดค่ะ ดิฉันขอทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งว่า คุณคิดว่าคนเราเท่ากันไหมคะ ถ้าคนเราเท่ากันสิทธิการรักษาก็ย่อมต้องเท่ากันค่ะ
เชิญท่านรองอลงกต
ครับผมนายแพทย์อลงกต มณีกาศนะครับรองประธานกรรมาธิการการ สาธารณสุข ผมเองแต่ก่อนรับราชการ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับเคยเปิดศูนย์ไตเทียมนะครับสืบเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย ผู้มีสิทธิ์ที่สามารถใช้สิทธิ์เบิกได้ในเรื่องของการฟอกไตในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับก็มีแต่เฉพาะข้าราชการ นะครับกับประกันสังคม ส่วนบัตรทองเนี่ยใช้สิทธิ์ในการล้างไตแต่ต้องเป็นการล้างผ่าน หน้าช่องท้องหน้าผนังหน้าท้องนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นประธานบอร์ดของสปสช.ด้วยนะครับท่านก็เห็นความทุกข์ยากลำบากนะครับของกลุ่มผู้ป่วยบัตรทองในกลุ่มนี้ก็เลยเสนอนะฮะในที่ประชุมอนุมัตินะครับว่าต่อไปนี้เนี่ยบัตรทองหรือว่า30 บาทเนี่ยสามารถที่จะใช้รักษาผู้ป่วยไตวายในการฟอกเลือดนะครับทางหลอดเลือดนะหรือฮีโมไดอะไลซิสนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า การใช้สิทธิ์บัตรทองของผู้ป่วยทั่วประเทศเนี่ยหรือ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนับวันจะขยายดีขึ้นเรื่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังมีนวัตกรรมที่สามารถไปใช้ได้ที่หน่วยปฐมภูมิหลายๆอย่างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของบัตรประกันสังคมเองนะครับไม่ได้มีการพัฒนาการให้สิทธิประโยชน์ของผู้ถือบัตรนะครับเหมือนกับ ตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของบัตรทองเนี่ยนะครับน่าจะนำหน้า บัตรประกันสังคมนะซึ่งบัตรประกันสังคมเนี่ยผู้ประกันตนต้องได้จ่ายเงินเองทุกปีทุกเดือนทุกเดือนนะครับก็ฝากถึงบอร์ดแพทย์คณะชุดใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับว่าคงต้องคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานให้ใกล้เคียงกันกับบัตรทองครับขอบคุณครับ
เชิญคุณศิรพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะดิฉันสิริรพัฒน์ กองตะการนะคะในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขค่ะก็อย่างที่ท่านประธานท่านรองนะคะได้พูดไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิในการเข้าถึงนะคะในการรับบริการการรักษาต่างๆเนี่ยควรจะเป็นสิทธิที่ทุกคนมีความเท่าเทียมกันแล้วก็ไม่เหลื่อมล้ำกันแต่ในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีความเหลื่อมล้ำทั้งที่ประกันสังคมเนี่ยผู้ประกันตนก็มีการจ่ายเงินค่าประกันตนมากกว่าด้วยซ้ำนะคะอย่างที่ท่านอลงกตบอกไปค่ะว่าตอนนี้สปสช.เนี่ยสิทธิบัตรทองเนี่ยมีนวัตกรรมที่ล้ำหน้าไปมากกว่าประกันสังคมแล้วด้วยซ้ำนะคะสิทธิต่างๆค่ารักษาบริการต่างๆที่ท่านกัลยาพัฒน์ได้พูดไปก็มีความเหลื่อมล้ำและไม่เท่าเทียมกันดิฉันขอพูดในฐานะแบบชาวบ้านเลยนะคะตัวแทนของประชาชนเลยค่ะว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทุกคนควรมีสิทธิในการเข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์เท่ากันหมดทุกท่านนะคะแล้วดิฉันก็อยากจะขอติดตามค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะตามมาตราที่ 66 ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพเนี่ยที่ออกมาตอนปี 2545 เนี่ยได้ตกลงกันไว้ว่าหน่วยงาน3หน่วยงานนี้จะต้องมีการพูดคุยกันนะคะในระยะเวลา 1 ปีและถ้าขยายจะต้องมีหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสปสช.หรือว่าประกันสังคมเนี่ยต้องออกมาชี้แจงถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงยังไม่มีข้อสรุปเรื่องของการรวมสิทธิการรักษาพยาบาลนะคะจากปี 2545 มาจนถึงปีนี้ 2568 แล้วนะคะ 23 ปีที่เรารอคอยมายังไม่ได้มีเหตุผลในการชี้แจงเลยค่ะว่าข้อสรุปนั้นจะเป็นอย่างไรหรือพวกเราก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าได้มีการประชุมกันจริงๆหรือไม่เรื่องนี้นะคะคณะกรรมาธิการก็ได้บอกกำชับไปแล้วนะคะว่าเราอยากได้บันทึกการประชุมครั้งที่ผ่านๆมานะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่าทางหน่วยงานเนี่ยมีความใส่ใจที่จะให้ประชาชนนั้นเข้าถึงสิทธิบริการทางด้านสุขภาพได้อย่างแท้จริงเรื่องนี้นะคะทางคณะกรรมาธิการเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะรวมไปถึงคณะกรรมาธิการอื่นๆด้วยเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนในเรื่องสิทธิของการเข้าถึงบริการซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากอยู่แล้วโรงพยาบาลก็ แออัดนะคะคนไข้ล้นมือหมอนะคะแล้วก็รอคิวนานเข้าถึงบริการได้ยากตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความใส่ใจในฐานะที่พวกเราเป็นคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขก็จะขอมุ่งเน้นไปที่เรื่องของสิทธิการได้รับบริการทางสาธารณสุขเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่ผู้ประกันตนเองเนี่ยมีการจ่ายเงินอาจจะมีตัวเลือกนะคะที่เขาเลือกจ่ายเงินค่าประกันตนอาจเป็นเพราะว่ามีสวัสดิการที่เพิ่มขึ้นวันนี้ทางคณะกรรมาธิการเองก็ได้มีข้อเสนอว่าถ้าท่านถนัดเรื่องนี้ท่านก็แยกไปเลยค่ะแยกไปดูเรื่องสวัสดิการเพิ่มเติมแล้วส่วนของสิทธิค่ารักษาพยาบาลเนี่ยให้สปสช.เป็นคนทำตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสนอแนะที่นำไปให้ประกันสังคมเนี่ยได้กลับไปพิจารณานะคะสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันอยากให้ประชาชนช่วยกันติดตามนะคะการทำงานของทุกๆคณะกรรมาธิการเลยค่ะเรื่องสิทธิที่เท่าเทียมกันลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็คือสิ่งที่ กรรมาธิการได้เสนอเป็นเบื้องต้นก็คืออย่างที่ว่า ให้ ผู้ประกันตนในประกันสังคมเนี่ยสามารถนะไปทดลองใช้สิทธิ์บัตรทองได้อาจจะในระยะเวลา1 ปีนะครับหรือไม่ถ้าดีกว่านั้นเลยก็คือแยกสิทธิ์รักษาพยาบาลไปเลยเอา งบประมาณที่ใช้ในการ รักษาพยาบาลของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย ไปให้สปสช.บริหารหรือจะเรียกว่าไปจ้างสปสช.ให้จัดการ ก็ได้นะ แต่ระหว่างที่รอขณะนี้เนี่ยอย่างที่ควรจะทำให้เร็วที่สุดเลยก็คือ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็ควรจะมีการพัฒนานะสิทธิประโยชน์อย่างง่ายๆอย่างที่เราพูดกันเรื่องฟันเนี่ย ก็เพิ่มงบประมาณให้เพียงพอเสียนะให้สามารถทำฟันทำรากฟันได้เท่าเทียมกับสิทธิบัตรทองอย่างนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เลย โดยไม่ต้องรอ นะครับหรือว่าทำแบบ30 บาทรักษาทุกที่ให้ผู้ที่ทำประกันสังคมเนี่ยสามารถไปรับยาในกลุ่ม32อาการโรคง่ายๆนะไปรับยาฟรีได้ที่ร้านที่ได้ทำสัญญากับสปสช.ไว้โดยขยายออกมาให้สิทธิประกันสังคมใช้ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ โดยไม่ยากนัก ผมเรียนให้ทราบนะว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนในกรรมาธิการนี้เป็นห่วงไม่ได้เลือกว่าเป็นพรรค ประชาชนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรนะฮะทุกกรรมาธิการนี้มาจากทุกพรรคแล้วเราในฐานะกรรมาธิการสาธารณสุขเนี่ยเราก็ห่วงในผู้ประกันสังคม14 ล้านคนที่ทำยังไงจะให้ได้รับการดูแลรักษาได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลที่ดียิ่งขึ้นนะทางกรรมาธิการมีการศึกษาเรื่องความเหลื่อมล้ำของ3กองทุนอยู่นะฮะเรามี คณะอนุกรรมาธิการกำลังทำเรื่องนี้อยู่นะแต่วันนี้นี่เรายังไม่แตะเรื่อง กองทุนของเรื่องของข้าราชการนะฮะแล้วก็ สัปดาห์หน้านะฮะก็จะไปเยี่ยมเยียนที่สำนักงานประกันสังคมนะครับเพื่อจะได้คุยก็อยากจะเจอกับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะฮะถ้าเจอรัฐมนตรีด้วยก็จะยิ่งดีครับ ไม่ทราบมีอะไรอยากจะซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับช่วยกันติดตามต่ออย่างที่คุณศิริพัฒน์ว่านะฮะเราต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปทั้งเรื่องคณะกรรมการ เรื่องสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลอย่างที่คุณ ท่าน คุณหมอนิวว่านะฮะเราก็จะติดตามช่วยกันตามดูต่อไปขอบคุณครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ
พี่หมอหายยังยังไม่หายอีกเหรอ
เกือบแล้วฮะตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่เดินไกลๆมันยังปวดอยู่ก็เลยถ้าเดินไกลๆนี่ก็ใช้ไม้เท้าช่วยกัน
พี่ใช้30 บาทหรือเปล่า เราจะไม่ <laughs> หรือประกันสังคม
นะไม่บอก
ให้แน่ เออ
แต่ว่าอย่างนี้เล่าให้ฟังเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเข้าร้านขายยาวันนั้นปวดท้องก็ซื้ออาราพิขวดหนึ่ง พอไปซื้อนึกได้ ไปควักตังค์ออกมาแล้วนะก็ถามบอกที่นี่มี30 บาทรักษาทุกที่ไหมเขาบอกว่ามีผมเลยบอกงั้นไม่จ่ายตังค์แล้วส่งบัตรประชาชนให้แทนเขาก็เอาบัตรประชาชนไปคีย์นะฮะแล้วก็ซักนู่นซักนี่สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แพ้ยาอะไรไม่มีอาการ
อ่า ได้ ก็ได้เลย
แล้วก็จัดยาให้ไม่ต้องเสียตังค์เลย
อื
แล้วก็พอผมเอาเรื่องนี้มาโพสต์ใน
ม
Facebook นะคนเข้ามาดู6 ล้านคน
เพราะคนก็จะได้เข้าไปคุยบ้าง
ใช่ มันเป็นอะไรที่
มันแล้วแต่ใช่ไหมว่าร้านเขา